หลายคนนะครับรู้จัก OfficeMate เพียงแค่ร้านขายเครื่องเขียน แต่จริงๆแล้วนะครับเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์นี้ คือการคิดแบบธุรกิจใหญ่ตั้งแต่ยังเล็ก และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูว่าเขาทำได้ยังไง อย่างแรกเลยนะครับการเปลี่ยนโครงสร้างจากร้านค้าให้เป็นธุรกิจที่พร้อมขยาย และสิ่งที่ OfficeMate นะครับทำได้เป็นอย่างดีคือการวางระบบตั้งแต่ต้นเขาไม่ใช่แค่การขายสินค้า แต่เป็นการสร้างระบบนะครับในการขยายสาขาแบบ Copy แล้วเปิดได้ทันที และนี่แหละครับคือหัวใจของการทำแฟรนไชส์ที่แข็งแรงมากๆ ไม่ใช่แค่การขายแบรนด์นะครับแต่เป็นการขายระบบที่ถูกพิสูจน์มาแล้วว่า work 2ครับคือการเข้าถึงลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะมาถึงครับหลายๆแบรนด์นะครับมักจะรอลูกค้าให้เดินเข้ามาหาเอง แต่ OfficeMate นะครับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย โดยที่เขานะครับได้ทำการศึกษาว่าลูกค้าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนและต้องการอะไร แล้วเอาสิ่งนั้นครับไปเสิร์ฟถึงที่ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าร้านเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลก็จะจัดสินค้านะครับที่ตรงกับกลุ่มนั้น หรือการที่เขาไปเปิดสาขาอยู่ในเขตของอุตสาหกรรม ก็จะมีสินค้านะครับที่รองรับสำหรับโรงงาน อย่างที่3นะครับคือการเปลี่ยน SME ให้เป็นเครือข่ายธุรกิจ โดยที่โมเดลแฟรนไชส์ของ OfficeMate นะครับไม่ใช่แค่การขยายธุรกิจของตัวเอง แต่เป็นการช่วยดึงผู้ประกอบการท้องถิ่นให้มาเป็นพันธมิตรร้านเล็กๆทั่วประเทศก็กลายเป็นจุดให้บริการลูกค้าทำให้แบรนด์เนี่ยโตแบบประหยัดต้นทุนครับ โดยที่ SME เนี่ยก็สามารถมีโอกาสในการใช้ชื่อเสียงนี้ และระบบของแบรนด์เพื่อสร้างรายได้ครับ อย่างที่4นะครับคือการนำเทคโนโลยีมาเป็นกระดูกสันหลังในการเติบโต โดยที่เบื้องหลังการเป็นระเบียบของ OfficeMate นั้น คือการที่เขาเนี่ยเคยเป็นบริษัทด้าน IT มาก่อน โดยที่ทุกอย่างเนี่ยเขาได้เตรียมการและเขียนไว้ในระบบตั้งแต่การเติมของไปจนถึงการสื่อสารกับลูกค้านั่นเอง เพราะว่าเทคโนโลยีช่วยลดข้อผิดพลาดครับ และยังเป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์ให้บริหารงานได้อย่างง่ายดายและเบื้องหลังของ OfficeMate นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของปากกาหรือว่ากระดาษ แต่มันคือการออกแบบธุรกิจที่วางแผนไว้ล่วงหน้าหลายปี และนี่แหละครับคือสูตรลับของแบรนด์ที่ดูเรียบง่าย แต่ซ่อนพลังการเติบโตไว้แบบมหาศาลครับ